เด็กหญิง นิยาย
ท่านพี่เจ้าขา ข้ามาขอเกี้ยวรัก บทที่สี่สิบสาม ระยะเวลาสองปี บรรดาเด็กสาวต่างเติบโตขึ้น ทุกคนอยู่ในวัยบุปผาผลิบาน จึงรู้จักแต่งกายเป็นธรรมดา เพียงแต่เมื่ออีหนิงเห็น กลับรู้สึกไม่คุ้นชินเท่าไหร่นัก ยามนี้เฉินซื่อกำลังเสาะหาบ่าวหญิงชราให้หลัวอีซิว นางแทบทนไม่ไหว อยากจะจัดระเบียบให้บุตรสาวคนนี้ใหม่ ตั้งแต่หัวจรดเท้า ปกติหลัวอีซิวไม่รักการแต่งตัว ทว่าเมื่อแต่งกายขึ้นมา ก็ดูสดใสสะดุดตาไม่น้อย อีหนิงหาวอดวอดอยู่สองสามครั้ง ก่อนจะกวักมือ เสี่ยจือและสาวใช้สองสามคนเดินเข้ามา ยิ้มพลางเอ่ย คุณหนูห้าไปรอที่ห้องด้านข้างฝั่งประจิมสักครู่เถิดเจ้าค่ะ ไม่นานเจี๋ยเอ๋อก็เรียบร้อยแล้ว ทรงจือพาหลัวอีซิวไปยังห้องอุ่น เสี่ยจือนำสาวใช้สองสามคนเข้ามา บนถาดเคลือบสีแดงขนาดใหญ่ที่สาวใช้ถืออยู่ เป็นชุดกระโปรงสีแดงลายกิ่งบุปผา อีหนิงมองแล้วโคลงศีรษะ ให้พวกนางเปลี่ยนเป็นชุดสีเขียวลายเมฆสีสันสดใส มองแล้วสบายตาหลังจากปรนนิบัติอีหนิงเปลี่ยนอาภรณ์เรียบร้อย ผ้าร้อนที่บิดหมาดก็ถูกส่งเข้ามา ขี้ผึ้งหอมสำหรับทามือก็ตามมา รอจนอีหนิงนั่งประทินโฉมหน้ากระจกเสร็จ เสี่ยจือจึงเอ่ยถามนางด้วยเสียงแผ่วเบา เจียเอ๋ออยากทำมวยคล้อยหรือไม่ เสี่ยจือคิดว่าอีหนิงเริ่มเติบใหญ่แล้ว หากเป็นชาวบ้านทั่วไป เวลานี้คงเริ่มพูดถึงเรื่องมั่นหมายแล้วทว่าอีหนิงกลับยังมีกลิ่นอายของเด็กน้อย อีหนิงเองก็เบื่อการเกล้าผมเป็นก้อนซาลาเปาแล้วเช่นกัน ได้ยินว่ายามที่เสี่ยจือรับใช้พี่หญิงใหญ่ ฝีมือการทำผมของนางล้ำเลิศนัก มวยประดับอัญมณีบุปผา มวยหางหงส์ มวยหลังม้า นางล้วนชำนาญ สุดท้ายเมื่อถูกส่งมาปรนนิบัติข้างกายอีหนิง หลายปีมานี้นางจึงทำได้เพียงมวยผมเป็นก้อนซาลาเปา ยอดฝีมือคงรู้สึกเบื่อหน่ายแล้ว เมื่อเห็นก้อนซาลาเปาของอีหนิง จึงรู้สึกคันไม้คันมือ ก็ได้ ในที่สุดอีหนิงก็ยอมผงกศีรษะ ทำแบบเรียบง่ายก็พอ เสี่ยจือขี้ยิ้มทันที ให้สาวใช้ไปยกน้ำดอกกุหลาบมาให้ การทำผมของนางต้องมีขั้นตอนกระบวนการ เริ่มจากการพรมน้ำดอกไม้ลงบนหวี เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น จากนั้นจึงสางผมเบาๆ หลังเคลื่อนไหวอย่างคล่องแคล่ว มวยผมสวยงามก็เสร็จเรียบร้อย ผมของอีหนิงนุ่มทั้งละเอียด เมื่อกล้าวเป็นมวยก็ยิ่งน่ามอง ดวงหน้าเล็กงดงามกระจ่าง ชมพูระเรื่ออวบอิ่มนุ่มนิ่ม เป็นเสน่ห์ของวัยดารุณี แฝงด้วยความไร้เดียงสาของเด็กน้อย ทรงจือพลันตะลึงไปชั่วขณะ ต่อมาถึงเอ่ยอย่างทอดถอนใจ หากสวมอาภรณ์สีแดงลายกิ่งบุปผา ต้องยิ่งน่ามองเป็นแน่ อาภรณ์ของเจียเอ๋อเรียบง่ายเกินไปแล้ว เสี่ยจือยิ้มพลางส่ายศีรษะ เจียเอ๋อเห็นว่าคุณหนูสี่แต่งกายสีสันฉูดฉาด ถึงได้แต่งให้เรียบง่ายหน่อยก็เท่านั้น ระยะนี้พี่หญิงสี่ต้องคุยเรื่องการมั่นหมาย ป้าสะใภ้กำลังคัดสรรคนที่เหมาะสม ข้าเป็นไม้ประดับอยู่นิ่งๆด้านข้างก็พอ อีหนิงยิ้ม เมื่อหลัวอีซิวเห็นหลัวอีหนิงออกมา ก็ลากนางมุ่งหน้าไปทางห้องหลักทันที กลุ่มคนกำลังเปิดประชุมกลอนอยู่ในศาลา โดยมีคำว่าเหมันเป็นหัวข้อ คลื่นน้ำพลิ้วเอื่อย ลมเย็นในช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างวสันต์และคิมหันพัดพา รูปโฉมของเหล่าคุณชายต่างน่าชม รังสรรค์เป็นทัศนียภาพชั้นเลิศ หลัวอีเหลียนยืนมองอยู่ด้านข้าง สวมชุดกระโปรงสีส้มขาว ร่างอรชรบ่อบาง นางมวยผมขึ้นหลวมๆ ปักปิ่นหยก ใบหูประดับต่างหูหยกขาวคู่เล็กๆ ท่วงท่าจริตงดงาม ทำให้หลัวอีซิวดูธรรมดาสามัญทันใด เพียงหลัวอีซิวปลายตามอง ก็สัมผัสได้ถึงความแตกต่าง นางบีบมืออีหนิง รูปโฉมของพี่สาวลูกอนุของเจ้า ช่างน่าแค้นเคืองนัก อีหนิงยิ้มพลางดึงมือนางออก เอ่ยเสียงต่ำเบา ข้ายังอยากถามว่าเหตุใดพี่หญิงหกถึงมาอยู่ที่นี่ แล้วท่านเล่ามาทำอะไร ป้าสะใภ้เจ้าสั่งให้ข้ามา หลัวอีซิวกล่าวอย่างไม่ใส่ใจ ข้าต้องอยู่ให้นางแต่งตัวนานกว่าครึ่งชั่วยามถึงออกมาได้ นางให้ข้ามาเสวนากับญาติผู้พี่ตระกูลกู้ของเจ้า ถ้าว่าข้ากับญาติผู้พี่บ้านเจ้า มีอะไรให้เสวนากันเล่า อีหนิงตกใจกับคำพูดนี้ของนาง ทันใดนั้นก็บังเกิดการคาดเดาไร้สาระขึ้นในใจ มิใช่ว่าเฉินซื่อจะต้องตากู้จิ่งหมิงเข้าแล้วกระมัง ผู้ใดเป็นญาติผู้พี่ตระกูลกู้ของเจ้า หลัวอีซิวถามนาง อีหนิงชี้ไปยังคนที่สวมเสื้อคลุมสีฟ้ากำลังถือพู่กันเขียนอักษรอยู่ตรงกลาง จากนั้นก็เอ่ยเสียงต่ำเบา พี่หญิงห้า ป้าสะใภ้กล่าวว่าอย่างไรกันแน่ หลัวอีซิวไม่ตอบ ดึงมืออีหนิง เดินนำบรรดาสาวใช้บ่าวหญิงชราเข้าไป อีหนิงกำลังคิดว่าจะแนะนำว่าอย่างไร หลินเหมาก็หันหน้ามา ทันทีที่เห็นอีหนิงก็ฉีกยิ้มตาหยี สตรีอื่นต่างรักษากฎระเบียบ ตื่นกันตั้งแต่เช้าตรู่ เมื่อครู่เขาคิดจะไปเชิญนางมาร่วมประชุมกลอน คาดไม่ถึงว่าพอไปถึงเรือนของนาง นางกำลังนอนไม่ยอมตื่น เขาอดกล่าวเสียสีไม่ได้ ญาติผู้น้องอีหนิงมาแล้ว เจ้าตื่นเช้าเสียจริง อีหนิงเอ่ยด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ทว่าภายในไม่ยิ้มด้วย ญาติผู้พี่เหมาคงสุขสบายดี ได้ยินว่าเมื่อคืนท่านหาเตาเผาไม่พบ จึงมาร้องขอกับท่านแม่ข้า แต่ท่านยังตื่นแต่เช้าได้ ข้านับถือท่านเหลือเกิน นางไม่เคยล่วงเกินเขา เพิ่งจะพบหน้าเพียงสองครั้งเท่านั้น แต่หลินเหมามักพูดคุยกับนาง ด้วยท่าทีหยอกเย้า ทำให้นางประหลาดใจนัก กู้จิงหมิงยิ้ม รอยยิ้มนี้ช่างน่ามอง อบอุ่นหล่อเหลาอย่างยิ่ง เขาช่วยพูดคลี่คลายสถานการณ์ ญาติผู้น้องอีหนิง อย่าได้ถือสาหาความเขาเลย เขาผู้นี้แค่ปากร้ายไปหน่อย พวกเขาสองคนดูสนิทสนมกันมาก กู้จิงหมิงอ่อนโยนถ่อมตน หลินเมาเปี่ยมไปด้วยท่าทีหน้าไม่อาย ไร้พันธนาการ ทว่ากลับก่อให้เกิดความสงบอย่างน่าประหลาด อีหนิงกำลังจะนั่งลง แต่ทันใดนั้นมือก็ถูกจับไว้อย่างแรง นางเกือบจะร้องโอดครวญออกมา หลัวอีสิวก็เหลือเกิน จะออกแรงขนาดนี้ไปเพื่ออะไร นางถลึงตามองหลัวอีซิว ทว่าหลัวอีซิวถลึงตามองนางกลับ ยามนี้อีหนิงถึงเพิ่งตระหนักว่าตนไม่ได้ถูกหลัวอีซิวพามาร่วมประชุมกลอนจริงๆ แต่ถูกพามาเพื่อช่วยแนะนำคน ดังนั้นนางจึงแนะนำหลัวอีซิวให้กับหลินเหมาและกู้จิงหมิง จากนั้นเหตุการณ์ตรงหน้าก็ทำให้นางต้องตกตะลึงพึงเพริด พี่หญิงห้าที่ประหนึ่งเป็นบุตรีแท้ๆของหลินไห่หรูก้มหน้า เอ่ยทักทายกู้จิงหมิงด้วยน้ำเสียงนุ่มละมุน รูปโฉมกู้จิงหมิงหล่อเหลา ชาติกำเนิดสูงส่ง ตั้งแต่เด็กย่อมคุ้นชินกับการที่มีคนคอยแสดงความสนใจ ในรูปแบบต่างๆนานา ไม่ว่ากับผู้ใด เขาก็ปฏิบัติอย่างมีมารยาทอ่อนโยน แต่ก็ระคนด้วยความห่างเหินเย่อหยิ่ง ผู้อื่นอาจมองไม่ออก แต่อีหนิงสังเกตเห็นอย่างชัดเจน อีหนิงไม่เชี่ยวชาญด้านการประพันธ์บทกลอน หลัวอีซิ่วยิ่งไม่ชำนาญ คนเพียงคนเดียวที่ช่ำชองคือหลัวอีเหลียน หลังจากร่ายกลอนเสร็จ นางก็ยื่นให้กู้จิ่งหมิงดู กล่าวด้วยน้ำเสียงนุ่มละมุน ญาติผู้พี่หมิง ช่วยข้าดูหน่อยเถิด ข้ารู้สึกเหมือนฉันทลักษณ์ของประโยคสุดท้ายไม่ถูกต้อง กู้จิ่งหมิงรับไป ก่อนจะกล่าวด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล อดทนเป็นล้นพ้น ฉันทลักษณ์ไม่ผิด ถ้อยคำสละสลวยหาได้ยากยิ่ง อีหนิงหยิบเมล็ดแตงขึ้นมากำหนึ่ง หลัวอีซิ่วนั่งหน้าง้ำอยู่ข้างกายนาง กดเสียงต่ำ เจ้าดูพี่หญิงหกของเจ้าสิ ร่างแทบจะไปก่ายอยู่บนร่างของคุณชายกู้แล้ว อีหนิงถอนหายใจ ปล่อยหลัวอีเหลียนไปเถอะ ตนไม่อยากสนใจ หลัวอีเหลียนเป็นคนมีไหวพริบ ทั้งยังมีรูปลักษณ์น่าเอ็นดู ชวนให้คนอยากทนุถนอม แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นแล้วอย่างไรเล่า ต่อให้กู้จิงหมิงพึงใจในตัวนางจริงๆ ด้วยสถานะของตระกูลกู้ มีหรือจะยอมให้คุณหนูที่ถือกำเนิดจากอนุ แต่งกับกู้จิงหมิง กู้จิงหมิงเป็นลูกที่ท่านป้าสะใภ้ใหญ่มี ตอนอายุจะสามสิบ ท่านผู้เฒ่ากู้อบรมเลี้ยงดูเขาด้วยตนเอง เขายังมีสถานะสูงสักกว่าเสี่ยวอีหนิงอยู่หลายส่วน พี่หญิงห้า ท่านอยากกินเมล็ดแตงหรือไม่ เมล็ดแตงนี้ข้าสอนบ่าวคั่วเอง ใส่ต้าเหลียวกับฮาวาเจียวลงไปด้วย หอมอร่อยยิ่งนัก อีหนิงหวังว่านางจะกินให้มาก เพื่อจะได้พูดให้น้อยลง หลีกเลี่ยงไม่ให้สร้างความผิดพลาด จนทำให้ตนเองต้องอับอาย ผู้ใดจะรู้ว่ากลับถูกผู้อื่นช่วงชิงไปทันที หลินเมาขยับตัวมาอยู่ข้างกายนาง ฉีกยิ้มตาหยี ขอบคุณญาติผู้น้องอีหนิง ญาติผู้พี่เหมาไม่เกรงใจแล้ว เขาพิงบนราวกั้น ทิ้งน้ำหนักลงบนร่างของอีหนิงเล็กน้อย ราวกับไม่ตั้งใจ แทะเมล็ดแตงพลางมองกู้จิงหมิง สอนหลัวอีเหลียนแต่งกร อีหนิงสูดลมหายใจเข้าลึก กำมือจนเกิดเสียงกรอบแกรบ ญาติผู้พี่เมา เมล็ดแตงอร่อยหรือไม่ อีหนิงยิ้มถามเขา หลินเมาโน้มตัวลง ช่วงวางคิ้วหน้ามองนัก เขาเอ่ยเสียงต่ำ ญาติผู้พี่เมาอยากถามเจ้าสักหน่อยว่าส้มอร่อยหรือไม่ ลมหายใจของเขาเป่าผ่านติ่งหูของอีหนิงโดยไม่ตั้งใจ หลินเหมาคลี่ยิ้ม สักพักก็กลับมานั่งหลังตรง เด็กน้อยผู้นี้ช่างไม่รู้จักตอบแทนบุญคุณเอาเสียเลย ปีนั้นที่ท่านอาหญิงออกคำสั่ง ให้พี่ชายอย่างพวกเขาทุกคนต้องหาของขวัญไปฝากอีหนิง เขาอยู่ที่หังโจวเสาะหาอยู่นานกว่าจะได้ส้มกล่องนึง ยามนี้แค่กินเมล็ดแตงของนางนิดเดียว นางก็จะเอาเรื่องเขาแล้ว เมล็ดแตงคั่วไม่ใช่ประเด็นสำคัญ อีหนิงรู้สึกว่าตนมีความลำบากใจ แต่ไม่อาจเอื้อนเอ่ย แข่งขันกับหลินเหม่าคนขบถพลันนี้ มีสิ่งใดน่ากล่าวอ้างกัน เคราะห์ดีที่กู้จิ่งหมิงซึ่งอยู่ด้านนั้นเริ่มหมดความอดทนกับการรับมือกับหลัวอีเหลียนแล้ว เขายิ้มเล็กน้อยพูดกับหลินเมา นายท่านใหญ่เชิญพวกเราไปพบยามเที่ยง นี่ก็ใกล้เวลาแล้ว มิสู้พวกเราขอตัวก่อน หลัวซานหยวนไปเป็นเพื่อนพวกเขา เมื่อหลัวอีเหลียนเห็นกู้จิ่งหมิงจากไป เดิมนางไม่อยากข้องเกี่ยวกับอีหนิงและหลัวอีซิว จึงอ้างว่าอาการป่วยของตนยังไม่หายดี จึงขอตัวกลับก่อน บรรดาสาวใช้ยกถาดแป้งนึ่งดอกฝูหลงเข้ามา อีหนิงเอ่ยปากถาม ถึงได้รู้ว่าวันนี้แม่นางอีเหลียนตื่นแต่เช้าเป็นพิเศษ เพื่อมาคารวะหลินไห่หรู ขยันขันแข็งอย่างยิ่ง จากนั้นก็บังเอิญพบหลินเมาและกู้จิงหมิงที่มาคารวะหลินไห่หรูพอดี ทุกสิ่งล้วนเป็นเหตุบังเอิญอันงดงาม หลัวอีซิวนึกถึงท่วงท่าอันสง่างามของหลัวอีเหลียน ก็รู้สึกไม่พอใจ นางกล่าวเสียงแผ่วเบา นางเป็นบุตรีของอนุ จะพยายามถึงเพียงนี้ไปเพื่ออะไร คุณชายกู้จะพึงใจนางหรือ เมื่ออีหนิงได้ยินก็จ้องหลัวอีซิว พี่หญิงห้า ท่านคงมิได้พึงใจ ในตัวญาติผู้พี่หมิงกระมัง ใบหน้าหลัวอีซิวแดงเรื่อขึ้นมาเล็กน้อย ทว่านางกลับส่ายหน้า ไม่อาจกล่าวว่าชมชอบ แต่ญาติผู้พี่หมิงของเจ้ามีรูปโฉมหล่อเหลา เมื่อนางพูดร่างกายก็ราวกับเปล่งประกายมีชีวิต เจือด้วยเสน่ห์ของวัยดารุณี อย่างไรก็ต้องแต่งงาน ย่อมต้องเลือกแต่งกับคนที่มีรูปลักษณ์น่ามอง หากพบคนที่รูปลักษณ์ไม่ดี ทั้งยังไม่มีความสามารถ มองแล้วต้องรู้สึกไม่สบายใจเป็นแน่ แต่กับคนที่หน้าตาดีหน่อย อย่างน้อยข้ามองแล้วก็รู้สึกสบายใจ คำประกาศหลักการสมรสของหลัวอีซิวฟังดูมีเหตุมีผลยิ่งนัก อีหนิงเพิ่มถ้วยชา นับถือในความรู้แจ้งของพี่หญิงห้าอย่างยิ่ง หากเฉินซื่อได้ยินเข้า เห็นทีพี่หญิงห้าคงต้องโดนอบรมยกใหญ่ หลัวอีซิวอยู่กินอาหารกับอีหนิงที่นี่ พ่อครัวในเรือนอีหนิงมีฝีมือเยี่ยมยอด ปลากระรอกเปรี้ยวหวานที่เขาทำอร่อยที่สุด นางกินไปทั้งตัว หลังกินข้าวเสร็จ ทั้งสองคนก็ให้สาวใช้ยกกระดานหมากล้อมออกมาเล่นที่ชานเรือน หลายปีผ่านไป การเดินหมากของหลัวอีซิวยังคงไร้ความก้าวหน้า ทว่าอีหนิงกับอาจารย์ผู้เฒ่าซ่ง ซึ่งก็คือท่านผู้เฒ่าเคราขาวจากสำนักฮั่นหลินผู้นั้น หลังจากร่ำเรียนกับเขาอยู่นาน อีหนิงก็พบว่าตนมีพรสวรรค์ในการเดินหมากหลายส่วน อาจารย์ผู้เฒ่าซ่งลูบเคราพึมพำด้วยความประหลาดใจ ยามที่เขาใกล้จะยอมแพ้ในตัวของคุณหนูเจ็ด ในที่สุดก็สามารถหาสิ่งที่พอจะอบรมสั่งสอนได้แล้ว ไม่เช่นนั้นเงินตอบแทนสามเท่าที่หลินไห่หรูมอบให้เขา คงต้องสูญเปล่า หลัวอีซิวถูกนางไล่สังหารอย่างโหดเหี้ยม ตายอย่างอเนจอนาถ หมากที่ยังเดินได้เหลืออยู่ไม่มากแล้ว อีหนิงเคลื่อนย้ายตัวหมากหยกขาวก่อนจะเอ่ย พี่หญิงห้า หากท่านอยากให้ข้ายอมให้ท่านสักสองสามตัว ท่านสามารถกล่าวกับข้าได้ตามตรง หลัวอีซิวบีบใบหน้ารูปไข่ของนาง ยิ้มด้วยความโกรธเคือง ฝีมือการเดินหมากของข้าย่ำแย่ถึงเพียงนั้นเชียว หลินเหม่าที่เพิ่งกลับมาจากด้านนอก เห็นหลัวอีซิวกำลังขย้ำแก้มของอีหนิง ก็พลันปวดใจ ผู้อื่นต่างได้บีบแก้มนาง แล้วเหตุใดเขาจะทำไม่ได้ ยิ่งตรึกตรองแล้วก็ยิ่งรู้สึกว่านี่มีเหตุผล ใยเขาถึงบีบขย้ำไม่ได้เล่า อย่างไรวันนี้ท่านอาหญิงก็ไปดูสินสอดเป็นเพื่อนป้าสะใภ้ ไม่มีผู้ใดมาคอยสนใจเขา อีหนิงเห็นหลินเหม่ายิ้มตาหยี ยืนอยู่หน้าประตู ก็วางหมากในมือลงเอ่ยถาม มิใช่ว่าญาติผู้พี่เมาไปพบท่านลุงหรือเจ้าคะ เพิ่งมาเยือนครั้งแรก ยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับจวนตระกูลหลัวนัก ข้าอยากเดินดูรอบๆ ไม่รู้ว่าญาติผู้น้องอีหนิงจะนำทางได้หรือไม่ หลินเหม่าถึงขั้นผายมือเชื้อเชิญแล้ว หลินเหม่ามาจากแดนไกล เป็นเรื่องสมควรที่นางจะพาเขาเดินชมโดยรอบจริงๆ หลายวันมานี้ เพราะในจวนกำลังยุ่งวุ่นวาย ถึงได้ละเลยเขาไป ความหลงไหลในการเล่นแร่แปรธาตุของเขา ถูกหลินไห่หรูสังหาร ตั้งแต่ยังเป็นหน่ออ่อน เมื่อเทียบกับการเล่นแร่แปรธาตุแล้ว อีหนิงรู้สึกว่าการเดินเล่น ดูเหมาะกับกาลเทศะมากกว่าจริงๆ สุดท้ายนางจึงถูกหลินเหมาลากตัวไปเดินเล่น เขามีร่างกายสูงขายาว เดินก้าวหนึ่งเท่ากับนางสองก้าว ทั้งยังเดินเร็ว อีหนิงหายใจหอบเดินตามอยู่ด้านหลัง เขายืนรอนางอยู่ด้านหน้า เอ่ยปากอย่างกระตือรือร้น ได้ยินว่าด้านหลังตระกูลหลัวมีภูเขา ที่ยอดเขาสามารถมองเห็นเจดีย์ของวัดต้าฉือ เจ้าพาข้าไปชมหน่อยเถิด อีหนิงเริ่มหมดเรี่ยวแรง ญาติผู้พี่เมา วันนี้เดินแค่ลานด้านหน้าได้หรือไม่ เจ้าต้องปฏิบัติตัวเป็นเจ้าบ้านที่ดี หลินเมาเกลี้ยกล่อมนางด้วยท่าทีขึงขัง ญาติผู้น้องอีหนิง ข้ามาในฐานะแขก เจ้าไม่อาจเมินเฉยข้าได้ อีหนิงกัดฟันกรอด ยืนหลังตรง เดินเป็นเพื่อนเขาอีกระยะ จนกระทั่งเขาเห็นว่าอีหนิงเริ่มเดินช้าลงเรื่อยๆ จึงเอ่ยถาม เดินไม่ไหวแล้วหรือ อีหนิงกล่าวเสียงแผ่วเบา ญาติผู้พี่รู้สึกว่าข้าปฏิบัติตนเป็นเจ้าบ้านที่ดี อย่างเต็มที่แล้วหรือยัง บนแก้มนางผัดแป้งบางๆ ผิวขาวระเรื่อชวนมอง ใบหน้ายังมีไขมันแบบเด็กน้อย ทว่าดวงตาเมล็ดซิ่งนั้น ฉายเสน่ห์ของดารุณีแรกแย้ม หลินเมาอดกลั้นมาตลอดทาง ที่ผ่านมาเขาสาวเท้าเร็วขึ้นเล็กน้อย เพื่อป้องกันไม่ให้ตนเองเข้าไปบีบแก้มนาง มาบัดนี้เมื่อหยุดเดิน เขาก็รู้สึกคันไม้คันมืออย่างยิ่ง ในที่สุดเขาก็ยื่นมือออกไปบีบ พลางพูดด้วยรอยยิ้ม วันนี้พอเท่านี้ก่อน พรุ่งนี้ค่อยไปเล่นกับเจ้า นุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม ช่างน่าสัมผัสเหลือเกิน หลินเมาฝืนอดกลั้นต่อความตื่นเต้น คลี่ยิ้มออกมา เขาคิดอย่างเสียดาย หากอีหนิงเป็นเพียงเจ้าจิ่งปาน้อย ต่อให้ราคาแพงเพียงใด เขาก็จะซื้อมาให้ได้ หากอุ้มกลับไปเลี้ยงดูจะสนุกเพียงใด ให้วิ่งเล่นตรงหน้าเขาอย่างมีความสุขทั้งวัน ออดอ้อนขออาหาร ยามคิดถึงเจ้านาย ก็จะมาวิ่งวนเวียนรอบๆเท้าของเจ้าของ เขาไม่ได้ออกแรงที่มือ เพียงสัมผัสเบาๆ แต่เมื่อเป็นสัมผัสที่ไม่คุ้นชิน อีหนิงจึงชะงักนิ่ง นี่เป็นเรื่องไม่ค่อยถูกต้องตามกฎเกณฑ์เอาเสียเลย บัดนี้นางไม่นับว่าเด็กแล้ว แต่เมื่อคิดว่าคนที่บีบนางคือหลินเมา อีหนิงกลับไม่ได้รู้สึกผิดแปลกแต่อย่างใด ไม่ว่าหลินชิงเทียนจะทำอะไร นางล้วนเข้าใจได้ ช่วงบ่ายหลินไห่หรูถึงได้กลับมา สินสอดที่เตรียมไว้ยี่สิบสี่หาบ ถูกยกมาถึงตระกูลหลัวหมดแล้ว สัตว์เซ่นไหว้สามชนิด ขนมเปี๊ยะ ขนมหวานต่างๆ อาหารทะเล สิ่งของที่ควรมีล้วนเตรียมไว้ครบถ้วน ในจวนเริ่มทำการประดับตกแต่ง เมื่อถึงเวลาพลบค่ำ ญาติฝั่งเฉินซื่อก็มาถึง บรรยากาศในจวนจึงคึกคักยิ่ง อีหนิงถูกหลินไห่หรูดึงตัวออกมารับแขก ผู้มาคือคุณหนูรองตระกูลเกาจากจวนข้างเคียง คุณหนูใหญ่เกาคือคนที่อยากจะแต่งงานกับพี่ชายสาม ทว่าพี่ชายสามต้องไว้ทุกสามปี อันที่จริงก็ใช่ว่าคุณหนูท่านนั้นจะรอไม่ได้ แต่หลัวเซินหยวนเป็นดุจหินที่อังไม่ยอมร้อน ต่อให้กระตือรือร้นอย่างไรก็ไร้ประโยชน์ คุณหนูใหญ่เการอได้ไม่นาน ก็แต่งให้กับบุตรชายของจิ้นซื่อที่อยู่ในอำเภอเดียวกัน ยามนี้ถึงขั้นให้กำเนิดลูกน้อยตัวขาวจ้ำม่ำออกมาแล้ว บรรยากาศในจวนครึกครื้น เฉินซื่อยิ้มมีความสุข ประหนึ่งบุปผาผลิบาน พาหลัวอีซิวกับหลัวอีอี้เดินทักทายรับรองฮูหยินที่มาเยี่ยมเยือนไปทั่ว ดวงตาของคุณหนูรองเกาเอาแต่วนเวียนจับจ้องอยู่ที่อาหาร ไม่สนทนากับอีหนิงสักคำ เมื่ออีหนิงเห็นเช่นนั้นก็วางถาดแผ่นแป้งถั่วเหอเถาผสมพุทราทั้งถาดไว้บนมือนาง ทำให้นางเหลือบมองด้วยความซาบซึ้ง อีหนิงปลื้มปิติ แม่นางท่านนี้หลอกง่ายกว่าคุณหนูใหญ่เกานัก หลังจากนั้นครู่หนึ่งเฉินซื่อก็เดินมาหานาง สามส่วนยิ้มเจ็ดส่วนเอาใจ เอ่ยปากถามอีหนิง เหมยเจียเอ๋อ ป้าสะใภ้ขอถามเจ้า ญาติผู้พี่หมิงของเจ้าคนนั้น มีคู่มั่นหมายแล้วหรือยัง
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ